เดี๋ยวไปแต่งสีให้นะแฟนกูมาแล้ว <laughs> กูกันยิ้มไม่ได้
นี่แฟนกูค่ะคนนี้
อื
ใช่ไหมวันนั้นที่เราพูดกันอะกูจำได้เห็นปะล่ะ
ม ใช่ มึงจำแฟนกูได้ไหม
กูจำได้
ไอ้ไอ้อยู่ผู้ชายมึงว่าคนไหนกูชอบคนไหน
อันนี้ทรายรู้ยัง
ไอ้ชายรู้แล้ว
รู้แล้วแต่อาจจะจำหน้าผิด
จำได้ผิดได้ไงแฟน
นี่แฟนกูคนคนนี้
คนไหนคนไหน
คนจมูกโด่งอะ
ของเขาโด่งทุกคนมึงชอบคนไหน
ไอ้วงนี้หน้าตาดีนะ
เออ
หน้าตาดีทุกคน
ใช่
แต่กูรู้แฟนในตาคนไหน
มึงรู้ใช่ไหมหน้าต้องเป็น
ไม่ใช่คนนี้
คมคมๆแน่เลยอ่ะไม่ไม่หมายถึงว่าหน้าต้องแบบคมคม
แฟนในตาคนใส่หมวก แฟนตาคนใส่หมวกลูกเสืออะ
เหรอ
นั่นหมวกหมวกลูกเสือ
แต่ว่าวงนี้หน้าตาดีนะ
นี่แหละแฟนตาหมวกลูกเสือ
Like a baby
ตาเต้นสิ
อืมอ่ะอ่ะ I am อืมมึงว่ามึงมึงว่าคนไหนหล่อ
มึงไอ้ช่างกูมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
ใจเย็นๆใกล้จบแล้วอีกนิดเดียวมึงว่าคนไหนหล่อสุด
กูว่าหน้าตาดีทุกคนนะ
แล้วมึงชอบคนไหนสุด
แต่แต่มันไม่ได้เชิงว่าหล่อสุดแต่ว่าหมายถึงว่าหน้าตาดีแบบเหมือนเหมือนกันทุกคนอ่ะหน้าคมจมูกโด่ง
อืมคงคอนเซปต์เนาะ
มันมันไม่มีหล่อสุดอ่ะมันจะแบบว่ามันมีหล่อมีน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ใช่ใช่
แต่แฟนมึงคนหมวกใช่ไหม
ใช่ใช่
เออเห็นไหมกูจำได้
มึงว่าคนไหนหล่อสำหรับมึงมึงชอบคนไหนคนไหนติดตามมึงสุด
คนนี้ก็คนนี้ก็หล่อนะเนี่ยเออคนที่ร้องเนี่ย
กูชอบคนนี้คนที่พูดอ่ะ เออ
ก็หน้าตาดี
หล่อนะ
แล้วก็มีอีกที่หน้าเล็ก
มาแล้วแฟนกูมาละ
ไม่สีแดงด้วย
อืมอ่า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 
มึงเขามีไม้ทุกคนเลยเหรอ
ๆเออคนนี้ก็หน้าตาดีนะ
เขาเป็นนักร้องไง
คนนี้ก็หน้าตาดีนะ
เลิศอยู่นะ
ที่ใส่เสื้ออันนี้อ่ะ
ข้างหลังใช่ไหมเอ้ยแต่มึงตา
เนี่ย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 ที่ร้องนี่เลยอ่ะ
มึงตาถึงมากเลยนะเขาเป็นเขาหน้าตาคล้ายซองซองฮุนเอเนเพนเออ
วงไอเพนก็หน้าตาดีทั้งวงนะ
ใช่
อันนี้ก็หน้าตาดี หน้าคล้ายกันหมดเลยเนี่ย แต่ว่าหน้าตาดี
ทำไมกูโดนเขาตกหนังมากกูชอบหนังมาก
มึงเพลงนี้กี่ร้อยรอบละ
มึงว่าคนที่กูชอบหล่อไหม
หล่อดี
มันก็หล่อทั้งวงอ่ะ
อุ้ยเว้ย
ไม่ไม่มีใครแบบไม่หล่อ
อืม
คือหน้าเขาแบบ
เขาแบบคงคอนเซปต์นะเว้ยหน้า
คือหน้าแบบ
มี
เออ
เขาอะ
หน้ามีโครงหน้าแบบ
หน้าเขาแล้วแล้วส่วนสูงคือเหมือนกันเลยนะ
เออเหมือนแบบว่า
ส่วนสูงคือส่วนสูงส่วนสูง
ไม่ต้องรีบพูด
ไม่มีใครแย่งพูด
ส่วน ส่วนสูงคือแบบว่าเท่ากันหมดเลย
เออ ใช่แล้ว
นี่แต่โหลนะคนนี้นะ
ใช่ใช่ใช่
แต่กูชอบคนที่กูบอกที่ใส่เสื้อ
นี่แฟนไอ้ตาม
นี่มาแล้วแฟนมาแล้วอยู่ center ด้วย
คือหน้าเขามีโครงหน้าอุ้ย
อุ้ยดูดิ
ดูด
จมูกโด่
อุ้ย
ี
ง
มึงดูจมูกดิ
กูบอกแล้วใช่
จมูกคือแบบสุดปังมากอ่ะ
อืมสเปคกูสเปคกูคนนี้
อืมโอเคดูปากไง
อืมอืมใช่
ปากเขาฉีดหรือเปล่าอะ
ยิ่งถ้าอย่างนี้ไม่น่าทำอะ
ไม่ฉีดไม่ไม่น่าทำ
โอเคกด